คนที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข สอง สาม สี่ หก แปด และ เก้า ฟังทางนี้ เลขลงท้ายบัตรประจำตัวประชาชน สอง สาม สี่ หก แปด และ เก้า หรือคนที่เกิดในวันที่ สอง สาม สี่ หก แปด เก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า สอง มิถุนาดาวอังคารย้ายราศีเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเก้านาทีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษจะส่งผลให้ดวงชะตาของคนที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน สอง สาม สี่ หก แปด เก้า และวันเกิด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เกิดวันที่ สอง สาม สี่ หก แปด เก้า จะมีดวงชะตาได้เป็นเจ้าคนนายคนเนอะ ต้องบอกเลยช่วงเวลานี้หลังจากที่ดาวอังคารย้ายแล้วคนที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนและคนที่มีเลขวันเกิดตามที่หมอกล่าวไปข้างต้นนี้นะดวงชะตาดีออร่าราศีจับมีโอกาสจะได้เติบโตมีโอกาสจะได้เติบใหญ่มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนมีโอกาสได้ติดยศติดตำแหน่งมีโอกาสได้ทำงานข้าราชการหรือได้งานประจำหรือได้เติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานนะถ้าเปลี่ยนงานก็จะได้งานที่ตำแหน่งใหญ่ขึ้นอาจจะได้เป็นผู้บริหารหัวหน้างานผู้จัดการนะถ้าทำงานประจำอยู่อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหรือผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถศักยภาพนะโปรโมทให้นะอาจจะเป็นแบบ fast track เลยก็เป็นไปได้เหมือนกันหรืออาจจะได้เพิ่มขั้นนะเพิ่มเลเวลเพิ่มระดับที่สูงขึ้นนะ หรือถ้าจะยังไม่ได้งานนะอาจจะได้สอบติดนะหรือสอบได้นะได้ได้บรรจุนะทั้งในส่วนของข้าราชการหรืองานประจำที่มันมีความมั่นคงมากๆคุณอาจจะได้มีโอกาสอยู่ในตำแหน่งนี้หรือบางคนอาจจะมีโอกาสว่าหากคิดจะทำธุรกิจอาจจะได้ทำธุรกิจและธุรกิจเติบโตเติบใหญ่ก้าวหน้านะคะเอ่อมีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ธุรกิจมั่นคงนะได้เป็นเจ้าคนนายคนมีลูกน้องนะหรือบริวารค่อนข้างค่อนค่อนข้างมากตั้งแต่สองมิถุนายนเป็นต้นไปนั่นเอง ใครแล้วคำนายอย่าลืมรับคำนายแล้วก็พิมพ์รับคำนายเนาะแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานดีๆของคุณยินดีด้วยนะคะ